เขามองว่ามันเป็นเพียงพิธีกรรมพื้นบ้าน เพื่อสร้างความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ให้กับผู้เกี่ยวข้องเท่านั้น แต่ในวันนั้น เขายืนดูเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับคดีเดินเข้ามาที่ห้องเย็น ท่าทางของเขาดูอึดอัดผิดสังเกต มือข้างหนึ่งกำพาแน่น อีกข้างถือธูปสามดอกยื่นตรงไปทางสุข เขาพึมพำถ้อยคำสาบานว่าจะพูดความจริงทั้งหมด และจะไม่ปกปิดข้อมูลใดๆ ที่เกี่ยวข้องกับการตายของชายผูกคอ นรสอาจได้ยินถ้อยคำที่ดูคลุมเครือเกินควร ราวกับคนพูดเองก็ไม่แน่ใจในคำพูดตัวเอง หลังจากจบพิธี ตำรวจคนนั้นรีบเดินออกไปโดยไม่หันกลับมามองศพอีกเลย ท่าทางเหมือนคนที่มีบางอย่างติดค้างอยู่ในใจ คืนนั้นนรสนอนไม่ค่อยหลับ เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ปลายเตียง ความฝันของเขาชัดเจนเกินกว่าคำว่าฝัน สุขชายคนนั้นปรากฏตัวในห้องนอน เขาไม่ได้น่ากลัวแบบผีตามภาพยนตร์ ไม่มีเลือด ไม่มีเสียงหวีดร้อง มีเพียงแค่ดวงตาว่างเปล่ากับปากที่ค่อยๆอ้ากว้างออก เผยให้เห็นตะปูสนิมเขอะที่โผล่ออกมาจากลำคอ